สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนแลงๆครับ หลังเลิกงานครับ ขณะนี้ก็เวลาประมาณบ่ประมาณละสองทุ่มแล้วครับ สองทุ่มแล้ว อากาศก็ยังก็ยังร้อนอยู่นะครับ มีลม มีลมอยู่นะ แต่ว่ามันก็ร้อน เพราะว่ามันร้อนทั้งวันแล้ว ลม ลมพัดไอร้อนมานะครับพี่น้องเนาะ เออ โอ้ย น้ำยังวะ อ่าเอ้ย ข้าแต่เววโอ้ข้าแต่เว้า เต็มเลย ลมร้อนเลยพี่น้อง เสียงลมอยู่เนี่ย หลังบ้านครับ เป็นหลังบ้านแต่ว่า หลังบ้านติดทาง หน้าบ้านอยู่ทางพุ่นครับ มาเก็บตะไคร้ไปเฮ็ด ใส่กับข้าวครับเฮ็ดแนวกิน ว่าสิคั่วไก่ครับพี่น้อง เออโอ้ยป๊าดเอ้าเตะอยู่ไสอีกล่ะ เอ้อเก็บบอกว่าหันนี่ไหม อ้าว เออโอ้ตังมือ โอ้ยเก็บตะไคร้ครับ ข้าเอาบางหญ้าออกอยู่โอ้ยทางนี้ก็มี ออมไก่ดีกว่าปะ ออมไก่คือออมกบนะพี่น้องเออใส่ ใส่ตะไคร้ ตะไคร้จักสามหัวเนาะ พอละ นะครับตะไคร้ก็งามงาม เบิ่งพี่น้อง ผักอีตูใส่ผักอีตูจักหน่อยหอมๆ ใส่ผักอีตูใส่ใส่บักเขือจักหน่อย ข้าวคั่วเนาะ ข้าวคั่วหอมๆบาดนี้โอ้ยได้การนะพี่น้อง เก็บผักอีตูกันครับ นี่ผักอีตู อืม ผักประยุทธ์ผักประยุทธ์ครับ ผักประยุทธ์ โอ้ยหอมเลยกลิ่นฮอดบ้านเลย มีผักขะแยงแฮ่งจังเลยพี่น้อง หอม อ่อมไก่ครับ แกงอ่อมไก่ เมนู กินเช้ามื้ออื่น แล้วก็เที่ยงมื้ออื่นครับ ยามแลงกินมาม่าครับ ง่ายง่าย วิถีชีวิต แรงงานไทยในต่างแดนครับ บ่ได้กินหรูดูแพงคือเพิ่นดอกครับ กินหยังก็แล้ว ครับ ส่ำนี้ก็พอแล้วเนาะ เรียบร้อยครับ วัตถุดิบเรา ตะไคร้ ผักอีตู่ครับ อีตู่ในต่างแดน หัวสิงไคในต่างแดนครับพี่น้อง ไปครับ เฮ็ดกับข้าวกินก่อนครับพี่น้อง ค่ำมืดก่อน สวัสดีครับ